เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยจะพาไปดูนะนะครับ ในส่วนของ บอสจุตินะครับ ซึ่งกิวผมนะจบมาแล้วนะครับ ทั้ง สี่ ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีในส่วนของบอสจุติ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าน่องไก่กันนะครับนี่นะรูปร่างหน้าตาก็จะ คล้ายๆนะกับน่องไก่นะครับนี่พอตอนตอนที่ยังไม่ตีนะ มันจะเหมือนน่องไก่นะ แต่ว่าพอ พอเรียกว่านะครับ พอเจอบอสแล้วเนี่ยโอ้โหนี่เป็นไงครับบอสแห่งการทำลายนะครับ ซึ่ง ใครที่ดองดาบไว้นะ ซึ่งกิวผมนะครับ ก็เรียกว่าช่วยกันตีเนาะทีเนี้ยพอดาบ คือจริงๆแล้วนะเพิ่งเคยเข้าครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ในส่วนของดาบเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะมันจะเป็นผลึกสีส้มในการเก็บนะครับฉะนั้นเนี่ย น่าจะได้ตีพรุ่งนี้รอบนึงเนาะ นี่ก็จะเป็น ตัวที่ช่วยกันตีนะแทโอนะครับ ก็เราแบ่งหน้าที่กันนะลองแบ่งหน้าที่กันดูนะครับวิจบจริงๆด้วยทุกคน แล้วดาบเนี่ยบางคนยังเหลืออยู่เลยนะดูดูฮะ จันแบงค์นี่ซัดคนเดียวไปยี่สิบสามเลยนะของผมนี่ได้สิบแปดเองนะตีคาม่า นะครับแต่ว่าก็ต้องรอบนี้ก็ต้องขอบคุณเกมนะซึ่งคิดว่าคาม่าน่าจะตีง่ายขึ้นนะครับหลายๆกิว น่าจะจบง่ายขึ้นในรอบหน้านะเพราะว่ามีไลอันมานะครับไลอันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนไปตีเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะรับของนิดนึงนะครับเป็น นี่ฮะของคาม่าครับผมอ่าเราไปลุ้นกันว่าสองอันจะได้อะไรนะครับสวยๆไหม เป็น เอช พี เอานี่สวยเลยครับเดี๋ยวใส่ในส่วนของลีน่าได้นะครับ ใส่ได้ไหม ใส่ได้สิมันเป็นตัวเวทเออนะแล้วก็โอ้โหนี่ต้านครับผมเซตต้านผล อืมใส่ใครไม่รู้อ่ะนะครับ คามาเอ่อลีน่าเราก็จะของมันยัง แต่ว่าไม่มี speed เนาะลีน่าผมเอา speed ด้วยนะเพื่อไปลง ไปลงในส่วนของเนี่ย อันนี้ความเร็วสี่เอ้ยอันนี้น่าเปลี่ยนทุกคนอันนี้น่าเปลี่ยนเนาะเพราะว่ามันขี้ไง อ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองลองลองดูลองดูนะครับนี่เป็นไง ใส่เข้าไปเลยครับผมมาเปลี่ยนไปเลยครับปึ๊บนี่ฮะโอ้โหโคตรเท่อะลีน่าผมใส่ของ <laughs> นะ ทั้งคายบ้างขามาบ้างอ่ะบวกไปเลยครับผมนะเอาอันนี้เพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมเวลาบวกแล้วมันชื่นข้อผิดพลาดเวลาทำของนี่ลำบากจัดเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดทำหลายตัวหรือว่าดูเวลาดูไอดีให้สมาชิก <laughs> ผมกดลำบากมากเลยทุกคนเนี่ยมันลุ้นกันนะครับก็วิธีความเร็วสี่มานี่ถือว่าสวยนะป้องกันยี่สิบนะครับอืม อันนี้ถือว่าแจ่มเลยแล้วก็หลายๆคนขอเข้ามานะครับที่เป็นในเรื่องของ เอ่อน้ำยานะ อันนี้นะครับจัดสรรอุปกรณ์ใหม่เดี๋ยวผมมีขวดนึงนะเดี๋ยวผมไปฟาร์มเพิ่มก่อน เดี๋ยวผมได้มาเพิ่มแล้วผมมาทำให้ดูนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองแล้วก็หายากด้วยครับไม่อยาก ไม่อยากใช้โทปาซื้อนะเดี๋ยวลองลองฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ในคลิปหน้านะครับอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ นักเดินทางกันดีกว่านะครับ ตีเนี่ยก็คือต้องใช้เวทแล้วก็กายเนาะ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฝึกกันก่อนเรายังตีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองจัดทีมดู ทีมที่ผมลองจัดไว้เนาะนะครับ ก็ เวทก็จะเป็นปาร์คคาวนะนะครับ อันนี้เป็นปาร์คคาวที่ผมมีนะครับ ก็เรียกว่าทำเป็น attack เนาะของที่ได้มานะครับ จากการตีบอสทั้งนั้นเลยนะ attack เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลย นะครับ อันนี้ก็ใส่ให้จุดอ่อนนะครับ สี่สิบหก เนาะเพราะว่า บิกิตประมาณสิบสี่แล้วนะแหวนมันอีกสิบห้านะครับเอาแหวนสิบสองขออภัยแหวนสิบสองก็เป็น สี่สิบเจ็ดนะ ถึงพอดีนะครับ stat ประมาณนี้เลยนะ ยิงไฮด้าเนี่ยถ้าเกิดว่าไฮด้าสัตว์เลี้ยงผมเป็น อ่ายอนจีหกดาวคิดว่าตายนะ คิดว่าสองฉีดนะครับ ตอนนี้ไม่สองฉีด แล้วก็เนี่ยตอนนี้ผมกำลังเร่งทำบิกิตอยู่นะครับ เพื่อทำคอนเทนต์กิวเนาะ ตอนนี้ก็ เปิดเอาแต่บิกิตนะกระดานก็หาแต่บิกิตเนี่ยบิกิตทุกอย่างครับตอนนี้อยากได้ ซี หก แล้วนะครับคอนเทนต์อื่นผมรู้สึกว่า มันเพียงพอแล้วนะ แล้วก็นะครับคิริเอลเนี่ย อันนี้เป็นยำ speed นะครับที่เอาไว้เล่นในเบสเซตแล้วก็กิวนะครับสงครามกิวสงครามกิวได้เปิดวันพฤหัสเนาะ ก็เอามาแค่เอามาเอา passive เวทเฉยๆครับผม เนี่ยแล้วก็ลีน่าเนาะเอามา buff buff damage แล้วก็มา heal นะครับอ่ะแล้วก็จะมีมิโฮนะครับเอามา amp เวทนะครับ มิโฮนี่ผมก็เพิ่ง ซี หก มานะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างแจ่มเลยนะครับ เรียกว่าปั้นยาวๆคุ้มอ่ะห้องสองต่อมาจะเป็นเซอินนะครับเซอินเอามาทำ damage นะครับของก็ประมาณนี้เนาะ critical ความใส่ cri นะครับแล้วก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อันนี้ถ้าเกิดใครที่ทำในส่วนของ จุดอ่อนถึงก็ทำไปเลยนะครับของผมทำไม่ถึงนะ นะครับแล้วก็มี S นะ S เอามา เอาในเรื่องของลดพลังป้องกันนะครับแล้วก็ ยูอิเอามา heal นะครับแล้วก็ buff ดาบด้วยจังหวะที่ buff ดาบนะครับ heal อ๋อไม่ใช่ buff ดาบเลยจังหวะที่ heal มันจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับเนี่ยบทเพลงนะครับแล้วก็ยูอิก็ใส่เป็นเซตเลือดทั่วไปนะครับ นะ ขออภัยฮะ <laughs> เมาส์ไปโดนทุกคนอ่ะเนี่ยก็จะใส่เป็น เอช พี เนาะ เอช พี หมดก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ไม่ไหวเนี่ยก็ใส่เป็นพลังป้องกันช่องหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็อีวานครับผมอีวานก็มายืน เพิ่มโล่ให้นะครับเพราะว่ามันลดเลือดเราแรงมากทุกคนนะมันสลับเลือดทิ้งแบบโอ้โหเกือบตายนะครับ แล้วก็บอกราเชลเนาะราเชลเดี๋ยวตัวต่อไปก็จะทำ ซี หก นะครับ อันนี้ผมก็เอามาทำในเรื่องของ แจก buff ให้เซอินนะฮะตีแรงเพราะมันตีแรงตาม buff เนาะอ่ะกด skill นะครับ กด skill ผมกดเป็น buff ไปกี่ก่อนแล้วก็ buff damage นะครับ buff damage ก่อนนะแล้วก็ลดเกราะนะครับค่อย heal ถ้า heal ก่อนเนี่ยนะครับมัน จังหวะ phase สองที่เรา buff ครับมันจะลดเลือดเราไปเยอะเรา heal กลับขึ้นมาเลยแล้วก็ตี skill ตัดไผ่แล้วก็ยิงเลยยิงรียิงให้ได้ล้านไวที่สุดนะครับ ส่วนห้องสองเนาะห้องสองเนี่ยผมจะกด skill ประมาณนี้ครับนะกดนกก่อนเลยแล้วก็ฟันแล้วก็ค่อย buff นะครับแล้วก็มา heal แล้วก็ตีทีหนึ่ง สังเกตว่านะครับเซอินเนี่ยจะวน skill ค่อนข้างไว นะครับก็คือ หนึ่ง สอง สามแล้วก็มา heal นะครับ เนี่ย heal เป็นอันที่สองใช่ไหมเนี่ยนะครับ หลังจาก buff heal แล้วปุ๊บเราจะตีได้อีกนะครับ ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่ต้องดาวเยอะเท่าผมก็ได้นะ ของคนในกิลนะครับตี step แบบเนี้ยนะครับก็ได้พอๆกันเนาะซึ่งดาวเยอะมันบางทีอาจไม่ได้ช่วยอะไรนะ มันอยู่ที่ของเลยนะของที่เราใส่นะบางคนของแน่นอนแล้วก็ ห้องแรกยังไง damage มันก็ตันอยู่ที่ล้านหนึ่งนะครับ เราจะมาเน้นห้องสองกันนะห้องสองถ้ามันตีติดขี้เอ่อจุดอ่อนดีๆนะตีแบบ ตีขนาดบ่อยๆก็ได้อยู่ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่หน้าตาบอสก็จะเป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆนะไปครับ อ่ะเดี๋ยวผม buff ไปก่อนเนาะนะครับผมแล้วก็นี่บอสตีปึ้งเข้าไปฮะ ชิวๆยังชิวๆอยู่ เนี่ย step แบบนี้ผมว่าน่าจะตีกันได้ล้านขึ้นนะครับยังไงยังไงก็ถ้ามีตัวก็ ลองลองจัดแบบนี้ดูนะครับถึงดาวไม่เยอะก็ไม่เป็นไรแต่ยกเว้นนะอย่างถ้าซีอินซีหนึ่งอ่ะ อาจจะเบาไปเยอะนะครับ เนี่ยจังหวะนี้เนาะนี่ครับมันจะสลับเลือดเราแบบนี้ทุกคน นี่ฮะโอ้โหแล้วเกือบตายเลยครับเห็นไหม เนี่ยดูดินะครับเดี๋ยวเราเลยต้องฮิวจังหวะนี้นะแล้วก็เดี๋ยวแอมเวทนะครับ แล้วก็ยิงรียิงเลยครับผมแหม ทีนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วครับบอสทำยังไงเราก็ไปปล่อยบอสไป เดี๋ยวเราจะแอมนะฮะแอม skill ล่างนะครับนี่เวทโรบางโอ้โหติดจุดอ่อนด้วยแต่คีด้วยนะครับยิ่งพอเป็น ซี หก แล้ว damage หวังพึ่งได้เหมือนกันนะ นะครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะยิงเลยรีน่านะครับเป็นตัวที่แนะนำว่า skill เต็มทุก skill เลย up ไปเถอะนะครับคุ้มมากๆเราใช้แทบทุกที่นะในการตีบอสนะรีน่านี่คือสุดจริงนะครับ พวกตัวตีบอสลงทุนคุ้มฮะ เดี๋ยวเราใช้ skill นี้แก้ขัดไปก่อนอันนี้ผมไม่ทำ damage นะถ้าเกิดว่าใครของใครที่ซีเยอะหรือว่าทำ damage ได้ก็ทำนะครับ ปุ้งเข้าไปครับแปดแสนนะทุกคนแปดแสนเก้านะครับเดี๋ยวน่าจะต้องยิงอีกรอบอ่ะอืมน่าจะต้องยิงอีกรอบนึง เดี๋ยวเอาปัดเขาถ้าเอาให้ดีก็ปัดเขายิงดีกว่าช่อนแข้งชัวร์ มีโฮถึงไหม เผื่อมีโฮใครถึงก็ลองลองลอง ตบดูนะแต่ผมไม่น่าถึงอะลองก็ได้นะครับแต่มันจะเสีย turn ไงเห็นไหมมันไม่ถึงไงฉะนั้นเนี่ยมันจะเสีย turn ไป turn หนึ่งนะครับ ไม่งั้นเราจะได้ยิงรียิงมันจะค่อนข้างเร็วกว่า อันนี้มันไหลมาเกือบสี่สิบแล้วนะครับ นะแล้วก็ เนี่ย อันนี้อันนี้ลองให้ดูนะว่า จังหวะที่ อ่าที่จะกดมีโฮครับกดรีแล้วยิงเลยนะ damage มันจะถึงนะครับอืมบางทีเห็นเห็นไม่นิดเดียวเนาะ มานะครับมาฟินิกปุ๊บเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวตีครับ ตีแล้วปรับดาบแล้วก็ตีเรื่อยๆตีขนาบเน้นตีขนาบนะห้องนี้ จังหวะมันจะวนคล้ายๆกับห้องแรกเดี๋ยวมันจะลดเลือดเราแล้วก็เอาอีวานกลางนะตอนแรกผมเอาซีกมาลองนะซีกไม่ยืนไม่อยู่นะซีกผมยืนไม่อยู่ แต่ถ้าซีกใครซีหกนะครับอาจจะอยู่ก็ได้นะ <laughs> ลองลองปรับดูนะครับแต่ผมยืนไม่ไหวนะอืมซีน้อยไปหน่อยนะ เนี่ยเห็นไหมเลือดมันจะลดประมาณนี้ครับเราก็ดึงบล็อกขึ้นมาก่อนแหละ แล้วก็เดี๋ยวฮิวนะครับกลับมาแล้วก็ตีครับผม เอ่อห้องนี้ damage อาจจะไม่ถึงล้านเจ็ดเนาะผมตีของเก่าไว้ตอนซ้อมมาล้านเจ็ดนะครับเพราะว่าผมกด ห้องเมื่อตะกี้ผมกดไอ้นี่เลยกดปัดข่าวยิงไปเลยนะไม่ได้ไม่ได้กดมีโฮนะฮะ ไอ้เมื่อกี้ลองให้ดูนะครับ ก็ดีใจนะรอบนี้มานะครับบอสจุติเราได้เจอหน้าบอสสักทีนะครับนี่เป็นไงทุกคนแล้วก็ เมื่อกี้ ตีไปแล้วเนาะ เนี่ยแจก buff เยอะๆครับผมเดี๋ยวไซอินจะฟันขนาบครับ แล้วถ้าเกิดของใครราเชล ซี หก ก็จะแรงกว่านี้อีกนะครับผม เนี่ย step จะเล่นประมาณนี้นะทุกคนนะ skill จะกดประมาณนี้นะครับ คือยิ่งห้องแรกถ้าเกิดเราจบไวครับผม แล้วห้องสองเราตีขนาดเรื่อยๆครับมันก็ประมาณนะประมาณล้านเจ็ดได้นะครับอ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะผมลองให้ดูนะครับในเรื่องของการตีในส่วนของบอสทำลายล้างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีคิริเอลใช่ไหมถ้าไม่มีคิริเอลเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็น เดซี่ได้ไหมเดซี่มันมีอะไรมั้ง ถ้าไม่มีคิริเอลยอนฮีได้ไหม มาทับกับใครวะ ยอนฮีเวทยี่ห้าใช่ไหมเดี๋ยวลองยอนฮีใส่เข้าไปเนาะ เดี๋ยวลองลองตีให้ดูอีกรอบนะครับ สมมุติบางคนไม่มีคิริเอลไงแต่หลายคนเนี่ยผมเชื่อใจว่าคุณน่าจะมียอนฮีนะครับนะเดี๋ยวลองยอนฮีมั้ง อันนี้มาลองให้ดูก่อนนะยังไม่ได้เปิดของของก็ใส่เป็นเซตตีบอสธรรมดานะยอนฮีนะครับ เพราะว่ายอนฮีมันมีจังหวะที่ตีธรรมดามันค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะ เนี่ยตีพวกเนี้ยแต่มันไม่ค่อยเข้านะมันเห็นไหมเห็น damage ไหมมันเข้าน้อยฮะ ถ้าหวังผลก็ skill เลยครับแรงฮะ เนี่ย นะครับปึ๊บ แต่ก็ช่วยได้นะเออตีธรรมดานิดๆก็ ดูยอนฮีตีเนี่ยอุ้ยก็ได้อยู่นะเออตอนแรก ตอนแรกไม่ใช่ skill ยอนฮีนะไม่ใช่ damage ยอนฮีเนาะก็เลยเบาอ่ะเดี๋ยวมาดูนะพอยอนฮีใส่เข้ามาแล้วเป็นไงบ้างตีธรรมดาช่วย นะยิงเข้าไปครับบุ้งเข้าไปแรงขึ้นไหม นะครับเดี๋ยวรอช็อตสอง บุ้งเข้าไปครับอือหือพี่ทุกคนใช้ได้อยู่นะเนี่ยเดี๋ยวลองยอนฮี ยอนฮียิงได้ไหมจังหวะนี้ วิแรงแรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิม โอเคทุกคน สรุปว่า work นะวะนะยอนฮีมาลองนะฮะ จากตอนแรกผมกะว่าใส่คิริเอลมาแอมนะฮะ ใส่แบบว่าให้มันเพิ่มเวทไงสรุปว่ายอนฮีแรงทุกคน นี่ฮะ ไปห้องสองเดี๋ยวเราจะรีด damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เซอินฟันเข้าไปครับวันนี้ผมขอปิดเสียงเกมนะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยว buff แล้วก็ heal เนาะแล้วก็ฟันนะครับ นี่เห็นไหมเลือดเรานิดเดียวนะปิ่มๆนะ เอ๊ะน่าจะมีกันทุกบ้านเนาะอันนี้ผมพยายามเลือกตัวที่น่าจะมีกันทุกบ้านนะครับ แล้วก็จังหวะนี้จะ เซอินจะตีแรงกว่าเดิมเลยนะเพราะได้ buff heal ขึ้นไปนะครับ เอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวผมรอวันพฤหัสหน้านะว่ารีเมคแล้วเก่งไหมนะครับถ้ารีเมคเก่งเนี่ยผมอาจจะทำซีขึ้นไปสูงนะ คือภาคแรกเอ๊ะมันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับมันมันพอเล่นได้รีเมคมันก็พอเล่นได้ทีนึง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวที่เก่งเก่งเวอร์นะก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันนะภาคนี้มันจะเก่งไหม คือพี่แกเป็นสี่จักรพรรดินะ <laughs> น่าจะเก่งกว่านี้นะเออนี่ครับอ่ะ เดี๋ยวรอดู damage นะครับนี่ล้านห้าไปแล้วทุกคนนะอีกยี่สิบ turn ครับ เรียกถ้าห้องแรกจบอะแล้วห้องสองเราตีขนาดดีๆนะแบบ damage พุ่งเลยฮะ ทันไหม กลางทันไหมฮะถ้ากลางทันก็ได้ damage เพิ่มอีกหน่อยนึง ถ้าชุบมาเนี่ยไม่ชัวร์นะทุกคนนะ โอ้โหเซอินผมไปแล้ว ถ้าเซอินเรายืนไหวนะเมื่อกี้นะครับก็จะจะ damage เพิ่มอีกนิดนึงนะครับผม แต่พอจังหวะนี้มันชุบมันเลือดมันน้อยนะเออนะครับเซอินอาจจะเอาให้ดีก็อาจจะใส่แหวนที่มันเป็น โอ้ยจังหวะนี้ถ้าใส่ skill น่าจะได้ damage ดีกว่านะครับประมาณนี้เนาะนะครับ ก็เรียกว่า damage เนี่ยอยู่ที่ห้องสองแล้วนะว่าจะตีได้เท่าไหร่เนาะส่วนห้องแรกนะครับส่วนห้องแรกเพื่อนๆสามารถใส่ ในส่วนของยอนฮีมาเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดของยอนฮีให้ดูนะครับ ดีกว่าคิริเอลนะ แล้วก็ตี skill ล่างเนาะตอนแรก <laughs> ตอนแรกว่ามันตีธรรมดาไม่เท่าไหร่นะทุกคนเออซีมันสูงด้วยแหละนะครับผมเป็นความเสียหาย cri แล้วก็ตาคีเนาะ นี่ครับพลังโจมตีนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับทีมที่ใช้เนาะก็เรียกว่า แรงเลยใช้ได้นะครับอืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตีจริงกันนะมาดูว่าน่าจะรีพรุ่งนี้ปะเหลือกี่วันเดี๋ยวผมขอดูก่อน น่าจะ เออน่าจะน่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับเพราะดาบมันเหลือดาบเดียวเนาะ นี่ฮะหนึ่ง day พรุ่งนี้วันสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันสุดท้ายจะตีได้เท่าไหร่เนาะนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ